สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับผมได้คุยกับพี่เกด มื้อนี้ พี่เกดครับเราทักมาหาผม ผมก็ไม่ได้เล่าความฝันของพี่เกดมาประมาณ2งวดแล้วนะครับ แล้วก็เลขของพี่เกดครับเราเคยฝันเกี่ยวกับ ไอ้ไข่ แล้วก็มันมีเลข มัน ออกย้อนหลังคือ683ถามว่าพี่เกดถูกไหม งวดนี้ครับเราบอกว่าเราถูกเลข63แต่ก็ไม่ได้ถูกเลข3ตัว จริงๆครับพี่เกดแกเคยฝันได้เลข683แต่มันก็ หลายงวดแล้วแต่แกก็ฝันแม่นนะ ไอ้ไข่ครับมาบอกเลขพี่เกดคือ683แต่ว่ามันไม่ตรงงวด แต่ว่าพี่เกดก็ยังถูกอยู่63ครับงวดเมื่อกี้ครับ แล้วมื้อนี้ครับเราทักมาแล้วพี่เกดก็มาเซาตุ่มกับผมอีกรอบหนึ่งตามที่ว่าผมบอกว่าผมเปิดให้เช่าแล้วพี่เกดก็บอกว่าขอเล่าความฝันได้ไหม งวดสุดท้ายครับ พี่เกดบอกแบบนี้ครับ ผมก็เลยว่าหมายถึงว่าจะเล่าความฝันให้ผมฟังคือ ครั้งสุดท้ายบอก เราบอก หมายถึงว่าที่เราฝันเนี่ยเราฝันเห็นไอ้ไข่ แล้วงวดนี้ครับอาจจะเป็นของปีนี้ที่แกจะได้เล่าความฝันให้ฟังปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ อาจจะเป็นงวดสุดท้ายที่ว่าไอ้ไข่จะมาบอกเลขภายในปี67ก็ได้ หลายงวดที่ผ่านมาครับ นับตั้งแต่ปี67ที่ผ่านมา พี่เกดฝันเห็นไอ้ไข่บ่อยมาก แล้วก็ได้โชคจากไอ้ไข่ ก็เยอะมากเช่นเดียวกัน เราก็เลยว่า ส่งท้ายปีอาจจะได้โชคส่งท้ายปีก็ได้คืองวดสุดท้าย ก็เลยอยากจะเล่าความฝันให้ฟัง แต่ที่แน่คือพี่เกดบอกว่าเห็นเลขน่ะ แดงยังคึงคำว่าแดงยังคึงนี่คือหมายถึงว่าไอ้ไข่ครับเอาเลขหางประทัดน่ะมายื่นให้พี่เกด สองแผ่น2ใบ <coughs> 2หาง หลังจากที่ว่าเลขออกแล้วเนี่ยพี่เกดก็ฝันเลยนะครับฝันเลยฝันว่าไอ้ไข่เนี่ย ดึงมือพี่เกด เข้าไปในป่า ซึ่งมันเป็นเหมือนกับลักษณะเหมือนกับสำนักสงฆ์เหมือนกับอุทยานอะไรเนี่ยสักอย่าง แต่ว่าดึงพี่เกดเข้าไปครับเสร็จไม่ปล่อยมือเลยนะไม่ปล่อยมือพี่เกดพี่เกดก็เดินครับก็เดินตามไอ้ไข่ก็ ยืเดินข้างหน้า พี่เกดจำได้ว่า ไอ้ไข่จับมือพี่เกดข้างซ้าย ครับแล้วก็พี่เกดก็เดินตามมันเป็นลักษณะเหมือนกับป่า แบบป่าบนภูเขาพี่เกดก็เดินตามไปครับเดินไปแบบกลัวมาก แต่ไอ้ไข่ครับกำมือพี่เกดแน่นมาก แล้วแกก็เดินไปเรื่อยจนไปเจอ ลักษณะเหมือนกับหมู่บ้านแต่มันไม่ใช่หมู่บ้านมันเป็นเหมือนลักษณะเหมือนกับสำนักสงฆ์สำนักป่าสำนักปฏิบัติธรรมสักอย่าง แล้วไอ้ไข่ก็ปล่อยมือพี่เกดพี่เกดก็โล่งอก ซึ่งสถานที่ตอนนั้นครับมีศาลาเหมือนศาลาเหมือนกับกุฏิ เล็กๆอยู่แค่หลังเดียว แล้วไอ้ไข่ก็เดินวิ่งเล่นอยู่แถวนั้นครับ ลักษณะมันไม่กว้างลักษณะเหมือนกับสนามฟุตบอลแค่นั้นเองแล้วพี่เกดครับแกก็เดินเข้าไปที่กระท่อมเล็กๆแห่งนั้นแล้วก็ เดินเข้าไปตักน้ำครับดื่ม แล้วสักครู่แกก็นั่งรอไอ้ไข่วิ่งเล่นอยู่แถวนั้น นานพอสมควร สักพักหนึ่งไอ้ไข่วิ่งมาหาแล้วก็เอาแผ่น ผ้าสีแดงครับมาให้พี่เกด พี่เกดก็กำไว้ครับก็ไม่ได้สนใจ แล้วไอ้ไข่ก็วิ่งเล่นวิ่งเล่นอยู่ครับแล้วพี่เกดก็เลยเอาแผ่นผ้าครับขึ้นมาดู มันเป็นลักษณะสีแดงเหมือนกันกับหางประทัด พี่เกดก็ เปิดดูครับ มันเป็นตัวเลข ตัวเลขก็คือเลข382กับ567 382กับ567นี่คือตัวเลขที่พี่เกดเห็นครับอยู่ในหางประทัดสีแดงๆ และพี่เกดครับแกก็เก็บหางประทัดไว้กำไว้คามือแล้วสักครู่หนึ่งไอ้ไข่ก็วิ่งครับ เอา แผ่นผ้าแดงๆครับมาให้พี่เกดกำไว้คามืออีกรอบหนึ่ง พี่เกดก็ไม่เปิดดู สักพักหนึ่งพี่เกดก็เปิดดูอีกรอบหนึ่งครับ ตัวเลขที่พี่เกดเห็นครับคือเลข68แล้วก็ขีด28 68ขีด28นี่คือตัวเลขที่พี่เกดเห็นใน แผ่น หางประทัด แล้วพี่เกดก็ไม่ได้ว่าอะไรครับแกก็นั่งดูไอ้ไข่วิ่งเล่นอยู่แถวลานสำนักสงฆ์สำนักปฏิบัติธรรมสักอย่างครับในความฝัน นี่คือความฝันของพี่เกด ลองพิจารณาดูครับงวดวันที่2มกราคม68แล้วพี่เกดแกบอกว่างวดสุดท้าย คืองวดสุดท้ายอาจจะได้โชคจากไอ้ไข่งวดสุดท้ายของปี67ก็ได้ที่ไอ้ไข่มาเข้าฝัน แกอยากจะเล่าความฝันให้ผมฟังทุกงวดแหละครับเพียงแค่ว่าบางครั้งแกเล่าแล้วเลขมันไม่เข้า แกก็อาจจะเกรงใจผมเช่นเดียวกันผมก็เข้าใจกับทุกคนนะครับว่า บางคนก็ไม่เข้าผมก็ไม่ได้เอามาเล่าใช่ไหมครับผมก็เกรงใจกับทุกคนเช่นเดียวกันเหมือนกับพี่เกดครับพี่เกดแกก็อาจจะเกรงใจ อาจจะ ไม่อยากให้ทุกคนแบบ คิดมากถึงตัวเลข แต่ตัวนี้คือแกบอกว่า แกก็เคยฝันลักษณะเกี่ยวกับหางประทัดแล้วตัวเลขมันเคยออกเหมือนกับที่ว่าไอ้ไข่บอก863ครับมันก็มาตรงๆครับแต่ว่ามันแค่มาไม่ตรงงวดแค่นั้นเองงวดนี้พี่เกดก็เลยอยากเอาตัวเลขครับมาให้ทุกคนได้เปรียบเทียบเอาไว้เป็นแนวทางนะครับซื้อลอตเตอรี่ดูครับอาจจะมาหางใดหางหนึ่งก็ได้ ไม่แน่ครับ เหมือนที่ว่าพี่เกดแกบอกครับ อาจจะเป็นงวดสุดท้าย แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นหางใดหางหนึ่ง ถ้าถามว่าตัวเลขมันเยอะไหม กะที่ว่าบ่หลายนะครับเนาะ ถ้าเราไม่ชอบตัดเล่นครับเฮากับซื้อเพียวๆเลย ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ 382 567 68 หรือ 28 ก็ได้ แกกับเราก็ฝันให้ผมฟังบ่ยาวหรอกครับฝันสั้นๆแล้วก็แกกับฝันบ่ยาวครับฝันสั้นๆแล้วที่สำคัญครับ ตอนที่แกตื่นขึ้นมาครับ แกตื่นขึ้นมา ในมือแกเนี่ย เหมือนเป็นเหงื่อออกเลยครับ เหมือนเป็นเหงื่อออกคามือเลย เหมือนกับว่าตัวเองได้ไปกำอะไรสักอย่างครับมันพอตื่นขึ้นมา มือของแกครับ เปียก ชุ่มด้วยเหงื่อ โบแน่ครับ ตัวเลขที่ว่าแกเห็นในความฝัน หางประทัดที่แกกำ แดงจึงคึงครับคามือ อาจจะเป็นเลขไอ้ไข่เข้ามาฝันบอกเลขตัวนี้ก็ได้ บ่ว่าจะเป็นเลขตัวไหนนะครับเนาะก็ลองพิจารณาดู ก็ต้องขอ ขอบคุณพี่เกดมากๆครับ ที่ว่าเอาแนวทางตัวเลขคำมาเล่าให้ฟัง และก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ ที่ว่า ฟังจนจบนะครับนะเพื่อเอาตัวเลขเป็นแนวทาง ผม ก่อบ่ฮู้ครับว่าเลขมันจะมาตัวไหน ผมแค่เอาความฝันและก็ตัวเลขครับ มาเล่าให้ทุกท่านได้พิจารณาเป็นแนวทางเท่านั้นเองครับ เผื่อเป็นตัวเลือกในการซื้อลอตเตอรี่ แต่ซะส่วนใหญ่ครับ ความฝันที่ว่าผมเอามาเล่าครับ ผมบอกได้ตามตรงครับว่า ทุกคนที่เคยเอาความฝันมาเล่า แนวทางตัวเลขน่ะ บ่แม่นว่าบ่แม่นไหนแม่นจริง ๆ ครับ แม่นมากๆ บางครั้งก็ตรงงวด บางครั้งก็ออกข้ามงวดนิดเดียว เนี่ย มันก็เลยแบบว่ามันก็เป็นตาหน้าลุ้นครับ งวด 2 มกราคม68 ครับ ก็เล่ามึงก็ได้ เพื่อจะมาอีกรอบมื้อนี้เราก็สั่งตุ่มกับมงคลกับผมไปอีกรอบหนึ่งเราก็อยากเอาไปไหวเหมือนกันละวะเพื่อจะได้โชคเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้ววะ ขอให้ทุกครับโชคดีกันครับ 2 มกราคม 68